ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะถอนเงินให้ดูที่250 บาทนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะการดาวน์โหลดแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถเข้ามาพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครด้านล่างแนบไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยว่า สมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 วิธีการถอนเงินนะครับก็ดูได้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอนด้วยนั่นเองใครสนใจในการทำเงินดูพร้อมๆกันเลยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4เมนู ซึ่งเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลย ใช้งานง่ายแน่นอนนะครับเรามากดที่เมนูฉันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตขั้นตอนการถอนเงินให้ก่อนว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็ต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับตรงหน้านี้เนี่ยมันจะมีการกรอกหรือว่าการใส่รหัสการเชิญเพื่อนด้วยนะถ้าใครต้องการรับคะแนนเพิ่มเติมมีโค้ดของเพื่อนมีรหัสแนะนำของเพื่อนเนี่ยก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้อันนี้ผมไม่ได้บังคับเนาะจะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกของตัวคุณเองได้เลยวิธีการถอนเงินนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยเนาะตัวนี้จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราแล้วก็ค่าเงินบาทให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทแล้วก็กดไถ่ถอนได้เลยโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะมีช่องทางให้เราเลือกในการถอนเงินอยู่ที่3ช่องทางนะก็จะเป็น True Money Wallet ค่าโทรศัพท์ PayPal การถอนเงิน True Money Wallet นะครับเราไม่ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินเนาะเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาแลกเงินได้เลยในการแลกเงินรางวัล True Money Wallet ก็จะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 500 บาทตอนนี้เนี่ยผมมี416 บาทนะครับผมก็จะเลือกเป็นรายการ250 แล้วก็รายการ150 แล้วกันเนาะในการแลกเงินเนี่ยมันจะแลกได้วันละ1ครั้งถ้าผมต้องการแลก400 บาทเนี่ยผมต้องแลก2วันเนาะก็คือวันนี้250 แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องแลกอีก150นั่นเองนะครับผมก็จะเลือกเป็น250ก่อนข้อตกลงในการแลกเงินรางวัลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น4ข้อให้เราทำการอ่านให้เข้าใจก่อนถ้าเรายังไม่อ่านเราจะไม่เข้าใจการแลกเงินเนาะก็กดเห็นด้วยด้านล่างขวามือนะครับส 250 บาทตรงนี้เนี่ยจะได้รับเงินเข้าใน True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรากรอกชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ของเราเลยให้เราพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยได้หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ตามบัญชี Wallet ของเราอย่าใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดนะครับให้เราใส่ชื่อจริงใส่เบอร์ Wallet ทั้ง2ช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดแลกได้เลยโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการแลกไปเนาะในวันที่ 7 เดือน 7 นะครับการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยเขาจะใช้เวลาตรวจสอบ 5 วันทำการไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์และก็ไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับการแลกเงินนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 นะการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยก็จะเริ่มนับในสัปดาห์ถัดไปก็คือวันที่1วันที่ 8 นะครับผมวันที่ 8 เป็นวันจันทร์เนาะก็จะเริ่มนับไปจนถึงวันศุกร์เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าไม่เกินวันศุกร์ในสัปดาห์ถัดไปก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับ1วันเนี่ยมันแลกได้1ครั้งเนาะก็ต้องรอแลกในวันพรุ่งนี้อีก1รายการนะครับต่อมาเรามาดูที่วิธีการทำเงินในแอปกันนะครับว่าต้องทำตรงไหนอย่างไรถึงจะได้รับคะแนนนะครับหรือว่าได้รับเงินเมนูที่1หน้าหลักนะครับก็คือตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องนิยายที่เราสามารถเข้าไปอ่านกันได้แล้วก็3เมนูตรงนี้จะเป็นช่องทางในการทำคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถกดเข้าไปทำคะแนนได้นะครับจากการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆนะครับตัวนี้เราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เลยตามความถนัดของเราเราชอบการอ่านนิยายแล้วก็เข้าไปที่นิยายแล้วก็อ่านแล้วก็ใครที่ชอบการเล่นเกมมากกว่านะครับก็เข้ามาดาวน์โหลดเกมทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้คะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักล้านเลยนะก็ลองเข้ามาเล่นดูได้สำหรับเมนูตรงนี้อันที่2ก็รูปแบบคล้ายๆกันนะครับจะมีแอปเกมต่างๆให้เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับแล้วก็แค่เข้ามาติดตั้งดาวน์โหลดแล้วก็ลงในเครื่องของเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปเล่นในการทำคะแนนได้เลยต่อไป Lucky Draw นะครับก็จะเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อในการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับในการหมุนตรงนี้เนี่ยหมุนได้10 ครั้งนะทุกคนก็สามารถหมุนในการรับคะแนนเพิ่มได้เลยต่อไปเป็นการอ่านนิยายนะครับแล้วก็กดเรื่องสัก1เรื่องนะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างขวามือพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยในเรื่องของนิยายเนี่ยมันจะมีตัวนับคะแนนอยู่ที่ด้านบนขวามือบนสุดเลยให้เราทำการอ่านนิยายตามเนื้อเรื่องได้คะแนนเนี่ยมันก็จะเริ่มนับนะครับจากการอ่านนิยายของเรานะครับเราก็ทำการเลื่อนอ่านไปเรื่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆได้สลับตรงนี้นะต่อมาเมนูที่2นะครับการดูเรื่องนิยายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนวนิยายทั้งหมดเลยที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับและก็เมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้มีการเชิญเพื่อนแล้วก็งานแล้วก็รับคะแนน600เหรียญทองเนาะการเชิญนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับส่งคำเชิญได้รับเหรียญทองอยู่ที่ 230,000 เหรียญทองนะครับสามารถคัดลอกเนื้อหานำไปโพสต์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำหรือว่าไม่ทำในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมกล่องตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดรับได้นะในส่วนของคะแนนนะครับกดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะได้รับคะแนนขึ้นมานะครับเมนูต่อไปด้านบนนะครับมันเขียนคำว่างานเนาะงานเนี่ยมันก็จะมีการเช็คอินในแต่ละวันนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติม 1-7 วัน และก็การทำภารกิจต่างๆ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถทำเพิ่มเติมได้ 600 เหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราได้รับจากการกดกล่องเมื่อกี้นะครับผมมันค่อนข้างโหลดช้านิดนึงเนาะในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินของแอปนี้สำหรับยอดเงิน 250 บาทที่ถอนไป ถ้าได้รับเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปอัปเดตชี้แจงให้อีกรอบหนึ่งฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้จะเป็นในส่วนของคะแนนของเราแล้วก็ค่าเงินบาทให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทแล้วก็กดไถ่ถอนได้เลยโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะมีช่องทางให้เราเลือกในการถอนเงินอยู่ที่ 3 ช่องทางนะก็จะเป็น True Money Wallet ค่าโทรศัพท์ PayPal การถอนเงิน True Money Wallet นะครับเราไม่ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินเนาะเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาแลกเงินได้เลยในการแลกเงินรางวัล True Money Wallet ก็จะเริ่มต้นที่ 100 ถึง 500 บาท ตอนนี้เนี่ยผมมี 416 บาทนะครับผมก็จะเลือกเป็นรายการ 250 แล้วก็รายการ 150 แล้วกันเนาะในการแลกเงินเนี่ยมันจะแลกได้วันละ 1 ครั้ง ถ้าผมต้องการแลก 400 บาทเนี่ยผมต้องแลก 2 วันเนาะก็คือวันนี้ 250 และพรุ่งนี้ก็ต้องแลกอีก 150 นั่นเองนะครับผมก็จะเลือกเป็น 250 ก่อน ข้อตกลงในการแลกเงินรางวัลเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 4 ข้อ ให้เราทำการอ่านให้เข้าใจก่อน ถ้าเรายังไม่อ่านเราจะไม่เข้าใจการแลกเงินเนาะก็กดเห็นด้วยด้านล่างขวามือนะครับ250 บาทตรงนี้เนี่ยจะได้รับเงินเข้าใน True Money Wallet โดยตรงเลยนะครับกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรากรอกชื่อจริง นามสกุลจริง ตามบัญชี True Money Wallet ของเราเลย ให้เราพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยได้ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ตามบัญชี Wallet ของเรา อย่าใส่ชื่อเล่นเด็ดขาดนะครับให้เราใส่ชื่อจริง ใส่เบอร์ Wallet ทั้ง 2 ช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดแลกได้เลยโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการแลกไปเนาะในวันที่ 7 เดือน 7 นะครับการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยเขาจะใช้เวลาตรวจสอบ 5 วันทำการ ไม่นับวันหยุดสุดสัปดาห์ และก็ไม่นับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับการแลกเงินนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 7 นะการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยก็จะเริ่มนับในสัปดาห์ถัดไปก็คือวันที่1วันที่ 8 นะครับผมวันที่ 8 เป็นวันจันทร์เนาะก็จะเริ่มนับไปจนถึงวันศุกร์เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าไม่เกินวันศุกร์ในสัปดาห์ถัดไป ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับ1วันเนี่ยมันแลกได้ 1 ครั้งเนาะก็ต้องรอแลกในวันพรุ่งนี้อีก 1 รายการนะครับ